สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม จีจีนะครับ คลิปนี้มาวางแนวทางหวยลาวพัฒนาให้นะครับผม หวยลาวพัฒนางวดนี้ วันที่3เดือน5ปี67นะครับผม สำหรับงวดที่แล้ว งวดที่แล้วนี่คืองวดของวันจันทร์เนาะ ผมให้9กับ8นะ9กับ8ไม่มีเลย ไม่มาสักตัวเลย ออกอะไรเอ่ย ออกอะไรจำไม่ได้แล้ว ออกอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วรู้แต่ว่าไม่เข้า สำหรับงวดวันพุธก็หยุดนะครับผม หยุดวันแรงงาน ก็มาต่องวด นี้กันเลยครับผมนะ มาต่องวดของวันศุกร์กันเลย ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตาม ฝากคอมเมนต์แล้วก็ฝากดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะ พร้อมกันแล้วก็มาดูตัวเลขของวันนี้กันเลยครับผม
มาดูตัวเลขของงวดนี้กันเลยครับผม วันที่3เดือน5 6 7เด่นนะครับผม เด่นงวดนี้ผมให้7นะ ผมว่า7มา7กับ6 7กับ6นะครับผมก็จะมี7 3 7 3 7 1 7 2 7 3 7 1 7 2 6ก็จะมี6 3 6 1แล้วก็6 2ตัวกันนะครับผม7 9 6 9 7 9 6 9 7 4 7 5ครับผม ตัวเน้นก็จะ ตัวฟันนะครับตัวนี้7นะครับผม ฟัน7นะ ตัวเน้น 73 71 72 73 71 72แล้วก็ 63 73 71 72 63โอเคครับผมหวยลาวพัฒนาเลข2ตัวนะครับก็จบลงไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็น3ตัว หมดแล้ว ลาวพัฒนา3ตัว ก็จะมี วันนี้ก็จะมี731 732 712 631 632แล้วก็612โอเคครับผมก็ มีเท่านี้นะครับสำหรับลาวพัฒนาของวันที่3เดือน5 67ครับผม เลข2ตัวแล้วก็เลข3ตัวเนาะจบลงไปแล้ว ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ